เม็ดเดียวรัฐบาลไทยให้ เก้าเจ็ด นะครับ แอดกุยซอกกาวให้เด่น หก เด่น เจ็ด และเด่น แปด ครับ สามตัวบนมี สองศูนย์แปด สามแปดหก สามแปดเก้า เก้าสองหก และ ห้าเก้าหก สองตัวบนให้ ศูนย์แปด แปดหก แปดเก้า สองหก และ เก้าหก สองตัวล่างให้ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ห้าสอง และ ห้าเจ็ด ครับ อาจารย์เอกคำนวณเลขงวดนี้ให้ สี่หก สี่แปด สี่เก้า หกหก หกแปด หกเก้า เก้าหก เก้าแปด และ เก้าเก้า ครับ แอดบาวให้วิ่ง สาม สองตัวมี สี่สาม หกสาม และ เก้าสาม ครับ สาระน่ารู้บนให้เด่น ห้า ล่างให้เด่น หนึ่ง บนให้ แปดห้าสอง ห้าสอง ห้าสาม และ ห้าเจ็ด ล่างให้ แปดหนึ่ง ครับ แอดมินนี่ สามตัวงวดนี้ให้ ห้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสี่ และ สองสองห้า สองตัวมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ และ สองห้า ครับ แอดหญิงนิรนามบนล่างงวดนี้ให้ เจ็ดสี่ เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์ สี่สอง สองศูนย์ สามเจ็ด ห้าเจ็ด และ ห้าเก้า ครับ ปักหลักสิบล่างงวดนี้ให้วิ่ง หนึ่ง วิ่ง สี่ วิ่ง เจ็ด ครับ งวดที่แล้วให้ ศูนย์ เข้าบนล่างให้ ศูนย์หก เข้าบนด้วยนะครับ แอดสุดปี๊ดให้เด่นบน ศูนย์ เด่น สาม ล่างครับ งวดนี้แอดให้ เก้าห้าศูนย์ เก้าสามห้า สามห้า และ ห้าศูนย์ ครับ แอดบนดินแผ่นฟ้า สองตัวให้ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง และ เก้าสาม ครับ ฉบับนี้งวดนี้ให้ สามตัวมี ห้าเก้าสี่ ห้าแปดสาม สามสามสอง เจ็ดศูนย์สาม หกหกเก้า หนึ่งศูนย์หก และ หนึ่งศูนย์หก เน้นหนักๆ ห้าเก้าแปด ครับ สองตัวมี หนึ่งสี่ สี่สอง แปดสาม เจ็ดห้า ห้าศูนย์ หนึ่งห้า เจ็ดศูนย์ เน้น ห้าเจ็ด ครับ ล่างแอดเหนือเมฆให้สองเก้านะครับ อาจารย์กฤษดาบนให้เด่นหนึ่ง สามตัวมีหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งแปด และหนึ่งหนึ่งเก้า สองตัวให้หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด และหนึ่งเก้าครับ คู่สองตัวล่างตรงๆ แอดทอนให้เด่นแปดแปดศูนย์ศูนย์ สองตัวมีแปดแปด แปดศูนย์ ศูนย์แปด และศูนย์ศูนย์ครับ แอดไอซ์ตัวเดียวให้สองหกกับหกสองนะครับ แอดสมคมสามตัวให้ห้าสี่เก้า หกสี่เก้า และห้าเก้าสี่ สองตัวมีสามเจ็ด สี่ห้า และสี่เจ็ด เน้นหนักๆห้าสี่เก้ากับสามเจ็ดนะครับ คนบ้านโคกแอดเทวดาให้เด่นเก้า สองตัวงวดนี้มีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด และเก้าศูนย์ครับ งวดที่แล้วให้เจ็ดศูนย์เข้าล่างนะครับ สามตัวแอดดุยให้เก้าเจ็ดหนึ่งกับเก้าแปดหนึ่งครับ แอดอยากเห็นคนถูกหวยบนให้หกเก้า หกหนึ่ง หกห้า หกแปด สองแปด เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด สองห้า และห้าแปด ล่างมีหนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม เจ็ดสาม สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่สาม เจ็ดศูนย์ และศูนย์สามครับ งวดที่แล้วล่างให้เจ็ดศูนย์เข้าล่างนะครับ แอดมิสเตอร์บอลงวดนี้สามตัวให้หนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดห้า หนึ่งเก้าสาม หนึ่งเก้าห้า และหนึ่งศูนย์ห้า สองตัวมีศูนย์หก หนึ่งหก แปดสาม แปดสี่ เก้าสาม เก้าห้า แปดห้า และศูนย์ห้าครับ งวดที่แล้วแอดบอลให้เจ็ดศูนย์เข้าล่างนะครับ แอดฟินิกซ์สามตัวให้สามหนึ่งเก้า สามหนึ่งหก เก้าหนึ่งเจ็ด เจ็ดสามเก้า และเจ็ดหนึ่งหก สองตัวมีหนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด หนึ่งหก เก้าหนึ่ง เก้าสอง และเก้าสามครับ แอดเอื้อยหราบนให้วิ่งแปด ล่างให้วิ่งเก้า บนมีศูนย์แปดเจ็ด สามแปดเจ็ด ห้าแปดเจ็ด และแปดเจ็ดครับ ล่างให้ศูนย์เก้า สองเก้า และสี่เก้าครับ แอด พี พี วาย ห้าสี่สาม สามตัวให้ห้าสี่หนึ่ง หกแปดห้า และหกหกเก้า สองตัวมีห้าศูนย์ ศูนย์แปด และเก้าห้าครับ อาจารย์วุฒิมาร์คบนให้ หกเก้า หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดเก้า แปดหนึ่ง และ แปดศูนย์ บนให้เน้น แปดเก้า เจ็ดสอง และ แปดศูนย์ ครับ ล่างมี สองเจ็ด สองแปด สองเก้า ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า หนึ่งแปด และ หนึ่งเจ็ด ล่างเน้น ศูนย์แปด กับ ศูนย์เก้า นะครับ สุดท้ายนะครับชุดเด่นคลิปนี้มี หนึ่งเก้าสาม ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าเก้าสี่ หกหกเก้า เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง และ เก้าสอง เลขเด่นมี แปด มี สี่ มี หนึ่ง นะครับ อย่าลืมนะครับซื้อหวยบนล่างกับตัวทุกครั้งด้วยนะครับ ผมขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยนะครับ และขอได้รับคำขอบคุณจากพวกเราทีมงานปลาทูหวยเด็ด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ